หนุ่มกะลาเปิดปากแล้วหลังที่ชายน้องสาวโพสแซสะปดยจูนเพนชูลีกลายเป็นข่าวท็อกออฟเดอะทาวจนชาวเน็ตวิจารณสนันโซเชียลเมื่อหนุ่มกะลานักร้องดังได้ออกมาไลฟ์สดยุติความสัมพันธ์27ปีภรรยาจูนเพนชูลีโดยยอมรับแยกกันอยู่กับครอบครัวมาสองปีและจะเคลียร์เรื่องอย่าให้จบภายในสิ้นเดือนนี้และในเวลาต่อมาน้องสาวหนุ่มกะลานั้นก็ได้ออกมาโพสเฟซบุ๊กแซ้ จูนเพนชุลีว่ารักและซัพพอร์ตจิตใจหนุ่มซังเหมือนเดิมมันเรื่องในครอบครัวเขามันละเอียดอ่อนไม่ควรออกมาเป่าประกาศเรื่องในบ้านด้วยซ้ำมันก็เจ็บปวดกันทุกฝ่ายแต่แค่เป็นคนสาธารณะไงอินได้ไม่ว่าผิดหวังได้ไม่ว่าสิทธิบุคคลแต่อย่าโหนคนในครอบครัวพวกเราละกันเนอะคิดแทนครอบครัวคนอื่นไปหมดรู้ลึกรู้ดีกว่าคนในบ้านสุดไม่เคยโพสให้ร้ายหรือทำร้ายใครนะแต่นี่มันที่ผมแม่คนดีและยังมีแฮชแท็กทิ้งท้ายด้วยว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอันนี้ทีมครอบครัวฝั่งเราญาติเราไม่มีใครทีมโน้นเลยงงปากเพราะทนมานานออกไปสักทีเถอะค่ะและล่าสุดหนุ่มกลานั้นก็ได้เปิดปากแล้วหลังน้องสาวโพสแสะที่สภัยจูนเพนชุลีหลังที่ชายเตรียมตัวอย่าโดยช่วงหนึ่งในรายการโหนกระแสหนุ่มกลาได้เปิดใจผ่านโฟนอินว่าก็ยอมรับความผิดทั้งหมดครับที่เกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับความผิดทุกๆก,กรณีที่อยู่บนโลกโซเชียลด้วย เช่นทางครอบครัวของผมที่กำลังเริ่มโดนทัวลงหรือแม้แต่บุคคลที่สามที่กำลังเป็นประเด็นคือผมเป็นคนผิดผมยอมรับผิดเพียงผู้เดียวอย่างเรื่องครอบครัวของผมจุดเริ่มต้นของการที่คนออกตัวมาปกป้องผมหรือว่าน้องสาวผมพยายามจะโพสต์ว่าผมเป็นอย่างนู้นอย่างนี้มันเกิดมาจากความผิดที่ผมเป็นคนลงมือผมเป็นคนเริ่มต้นผมเลยไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้ไปถึงเขาแล้วผมว่ามันคือผมคนเดียว ถ้าผมไม่ทำสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดผลกระทบต่อคนอื่น